สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับมาออมเงินกันเถอะอีกแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาแชร์ประสบการณ์การออม จากการที่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือน หมื่นแปด มาภายในระยะเวลาประมาณ สาม ปีนะคะ ก็ เรามาดูกันว่าดิฉันทำไงบ้าง หนึ่งก็คือดิฉัน ได้วางแผนไว้ว่าดิฉันอยากจะมีเงินเงินก้อนแสนแรกนะคะ อันที่สองคือดิฉันก็คำนวณรายจ่ายทั้งหมดโดยแบ่งออกเป็นงบใช้จ่ายประจำวันในแต่ละเดือน งบเที่ยวในแต่ละเดือน งบอื่นๆในแต่ละเดือน พอคำนวณมาเสร็จปุ๊บดิฉันจะมีเงินเงิน เหลือ อยู่ประมาณสี่ถึงหกพันบาทนะคะ สี่พัน บาทถึง หกพัน บาท เพื่อที่จะมาเก็บ ขั้นตอนที่สามดิฉันก็ไปเปิดบัญชีประจำ สักหนึ่งบัญชีแต่ดิฉันเลือกที่จะเปิดบัญชีประจำเป็นประเภท ยี่สิบสี่ เดือน ซึ่งบัญชีนี้จะมีการฝากทุกเดือนเดือนละ สี่พัน โดยฝากเท่าๆกันนะคะ บัญชีนี้เป็นบัญชีประเภทกำหนดเงินฝาก นั่นเองนะคะ บัญชีเอ่อข้อที่สี่ก็คือดิฉันพอฝากบัญชีที่หนึ่งไปได้ระยะแล้ว ดิฉันก็ไปเปิดอีกบัญชีหนึ่งโดยเป็นประเภทไม่กำหนด เงินฝาก ในบัญชี การฝากเล่มนี้ ดิฉันจะบังคับตนเองให้ฝากอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองพัน บาทนะคะ ก็ ข้อที่ห้าเลยก็เป็นข้อที่ ใช้ จน ตั้งแต่ วันแรกที่ เปิดบัญชียันวันสุดท้ายที่ ไป ปิดบัญชีมาจนครบแสนนะคะ จนประสบความสำเร็จมาก็คือเมื่อเงินเดือนออกปุ๊บให้นำเงิน ฝากมาเก็บเข้าบัญชีทันทีเลยค่ะ ถอนเงินมาเก็บเข้าบัญชีทันทีเลย นะคะ ก็ จากประสบการณ์ข้างต้นนะคะ ที่ได้ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน หมื่นแปด มาประมาณ สาม ปี ก็ความสามารถในการฝาก ดิฉันก็สามารถที่จะ ฝากเงิน หรือเก็บเงิน หนึ่งแสน แรกเนี่ย หนึ่งแสนบาทแรกเนี่ย ได้ ได้ ภายในระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี โดยจำนวนเงินที่ได้ก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน บาท นั่นเองนะคะ ดิฉันก็ ทำเทคนิคนี้จนประสบความสำเร็จทางด้านการเงินมา แต่ว่า ก็พอได้ เงินมาปุ๊บก็ต้อง เก็บนะคะ อย่าไปใช้ได้มาแล้วนี่คือความภาคภูมิใจของดิฉันมาก ขอบคุณค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวก็มาพบกับคลิปต่อไปได้นะคะ จะไป เอ่อ observe เกี่ยวกับมนุษย์เงินเดือน ปั๊มที่ได้เงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็จะมาแชร์ว่า เก็บยังไง นะคะ แล้วมาพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ